สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูอ้อมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องบริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนหน่วยนี้แล้ว เด็กๆสามารถบอกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสัตว์ในบริเวณที่อยู่อาศัยได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว สื่อดีๆจากสสวทรอเด็กๆอยู่ค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูพจน์พจนาเองค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้ครูพจน์มาเที่ยวป่ากับอาวี่ เพราะว่าอาวี่อยากมาเที่ยวมากเลย ไม่รู้จะชวนครูมาดูอะไรเนาะ
อาวีอยากชวนครูพจน์และเพื่อนๆมารู้จักสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายๆกับอาวีแล้วก็เป็นสัตว์ที่สวยงามมากเลยครับ ครูพจน์ลองทายสิครับว่าเป็นสัตว์ชนิดใด
ถ้าเป็นสัตว์คล้ายๆกับอาวี่แล้วก็สวยๆ ก็น่าจะเป็นนกชนิดหนึ่งใช่ไหมคะอาวี่
ถูกต้องแล้วนะครับเป็นนกเงือกครับ
อ๋อ นกเงือกเป็นนกที่สวยจริงๆด้วยค่ะ และก็อยู่กันเป็นคู่ ตอนนี้มีจำนวนลดน้อยลง นักเรียนทราบไหมคะ ว่านกเงือกอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
อาวีเคยเห็นนกเงือกอาศัยอยู่ในป่าที่มีต้นไม้เยอะๆครับ แต่อาวีไม่ค่อยรู้เรื่องของนกเงือกมากนะครับแต่ก็อยากรู้ครับเลยชวนครูมานะครับ
ดีเลยค่ะ งั้นวันนี้นะคะ ครูจะชวนอาวี่และก็นักเรียนมาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับนกเงือกกัน ว่านกเงือกอยู่ที่ไหน นกเงือกชอบกินอะไรเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ
ดีครับดีครับ
เรื่องที่จะอ่านในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องที่2 บริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่ นักเรียนอ่านได้ไหมคะ เดี๋ยวอ่านตามครูนะคะ เรื่องที่2 บริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่ ฝึกอ่านกันนะคะ จะได้อ่านได้ค่ะ ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน เราไปที่หัวข้อคิดก่อนอ่านกันก่อนค่ะ มีอยู่3คำถามนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำถามกัน แล้วนักเรียนลองตอบคำถามตามความเข้าใจของตนเองกันนะคะ คำถามแรกถามว่า นกเงือกอาศัยอยู่ที่ใด นักเรียนตอบได้ไหมคะ จากคำถามนี้อาวี่เคยตอบว่า นกเงือกอาศัยอยู่ที่มีต้นไม้เยอะๆ ใช่ไหมคะอาวี่
ใช่เลยครับ
มาที่คำถามข้อที่ 2 กันค่ะ โพรงของต้นไม้มีประโยชน์กับนกเงือกอย่างไรบ้างคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวี่ตอบว่าอะไรคะ
อาวี่คิดว่าโพรงของต้นไม้ต้องเป็นบ้านของนกเงือกแน่ๆเลยครับ เพราะอาวี่น่ะเคยเห็นนกเงือกบินหายเข้าไปในต้นไม้ครับ
นักเรียนตอบได้เหมือนกับอาวี่ไหมคะ มาดูที่คำถามสุดท้ายค่ะ สภาพแวดล้อมในป่าที่ช่วยให้นกเงือกดำรงชีวิตอยู่ได้มีอะไรบ้างคะ อาวี่ตอบหน่อยสิคะ
โห ข้อนี้ยากจัง แต่อาวี่ขอเดาว่าต้องมีน้ำ มีอาหารครับ สัตว์จึงจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่เอ๊ะแล้วจะมีอะไรอีกนะ
ไม่เป็นไรค่ะอาวี่ คำตอบของอาวี่อาจจะถูกหรือว่าผิดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ
งั้น อาวี่จะตั้งใจอ่านเนื้อเรื่องเพื่อหาคำตอบให้ได้ครับ
ในเรื่องนี้มีคำสำคัญอยู่หนึ่งคำนะคะ คำว่าสภาพแวดล้อม ภาษาอังกฤษอ่านว่า environment นักเรียนอ่านกันหน่อยสิคะ
สภาพแวดล้อม environment ครับ
นักเรียนแล้วก็อาวีลองบอกความหมายของคำนี้หน่อยสิคะ หมายความว่าอะไร
อาวีว่าสภาพแวดล้อมหมายถึงสิ่งที่อยู่ล้อมรอบครับ แต่ก็ไม่แน่ใจครับว่าถูกหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะอาวี เมื่อได้อ่านเนื้อเรื่องนี้ นักเรียนแล้วก็อาวีลองไปหาความหมายของคำนี้กันดูนะคะ เนื้อเรื่องมีอยู่ 3 ย่อหน้าค่ะ หากนักเรียนคนใดอยากอ่านเอง ก็สามารถกดพักวิดีโอไว้เพื่ออ่านนะคะ แล้วเมื่ออ่านเสร็จแล้วกลับมากดเล่นต่อได้เลยค่ะ ส่วนคนใดอยากอ่านไปพร้อมกับครูแล้วก็อาวี เดี๋ยวเรามาอ่านกันทีละย่อหน้านะคะ มาอ่านกันที่ย่อหน้าแรกกันค่ะ นกเงือกเป็นนกชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในป่า ที่มีต้นไม้ใหญ่มากมาย ซึ่งเป็นที่อยู่ที่เหมาะสม นกเงือกจะกินผลไม้ และสัตว์บางชนิดที่อยู่ในป่า เช่น กบ หนู แมลง เป็นอาหาร นกเงือกอาศัยอยู่ในโพรงของต้นไม้ใหญ่ เพื่อหลบภัย วางไข่ และเลี้ยงลูกอ่อน จากเนื้อเรื่องในย่อหน้านี้ ที่อยู่ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของนกเงือกอยู่ที่ใดคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวี่ล่ะคะ
อาวีตอบได้ครับ ที่อยู่ของนกเงือกคือโพรงตามต้นไม้ใหญ่ในป่าครับ
เก่งมากค่ะ เหมือนกับที่อาวี่คิดไว้ใช่ไหมคะ และเหมือนกับที่นักเรียนคิดไว้หรือเปล่าเอ่ย คำถามต่อไปนะคะ นกเงือกชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ
นกเงือกกินได้ทั้งผลไม้และสัตว์ขนาดเล็กๆ เช่น กบ หนู แมลง ซึ่งสัตว์เหล่านี้ก็อาศัยอยู่ในป่าเช่นเดียวกันครับ
นักเรียนตอบได้เหมือนกับอาวี่ไหมคะ ถ้าตอบได้แบบนี้ ถูกต้องค่ะ
เย้เย้เย้
คำถามต่อไปนะคะ โพรงของต้นไม้ใหญ่มีประโยชน์อย่างไรกับนกเงือกบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ โพรงของต้นไม้ใหญ่เป็นทั้งที่หลบภัยเป็นที่วางไข่ แล้วเมื่อลูกนกฟักออกมาจากไข่ นกเงือกก็ยังใช้โพรงนี้ในการเลี้ยงลูกจนโตและแข็งแรง และก็สามารถบินออกไปหากินเองได้ค่ะ
โพรงของต้นไม้ต้องใหญ่มากแน่เลยครับ เพราะนกเงือกตัวใหญ่และก็ยังมีลูกน้อย อยู่ในโพรงด้วยกันอีกด้วยนะครับ ดูอบอุ่นอบอุ่น
ครูก็อยากเห็นโพรงของต้นไม้ที่นกเงือกอาศัยอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วนักเรียนอยากเห็นไหมคะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องในย่อหน้าที่2พร้อมๆกันเลยค่ะ ปัจจุบันนกเงือกมีจำนวนน้อยลง และพบได้ยาก อาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมในป่า เช่น ต้นไม้ สัตว์ และผลไม้ลดน้อยลง อ่านเนื้อเรื่องกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
น่าสงสารนกเงือกจังครับ ลดน้อยลงไปทุกทีครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะสภาพแวดล้อมในบริเวณที่นกเงือกอาศัยอยู่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น ต้นไม้ สัตว์ หรือว่าผลไม้ที่นกเงือกชอบกินเป็นอาหาร มีจำนวนลดน้อยลงนะคะ
แล้วเพราะอะไร ต้นไม้ สัตว์ และผลไม้จึงน้อยลงครับ
ที่ครูรู้มานะคะ แล้วก็ที่ออกข่าวบ่อยๆ ก็คือการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็การเผาป่าโดยมนุษย์ค่ะ
เพื่อนๆต้องช่วยบอกผู้ปกครองให้ดูแลป่าไม้นะครับ เราจะได้มีต้นไม้เยอะๆ และไม่เป็นการทำลายที่อยู่ของนกเงือกด้วยครับ
ดีเลยค่ะอาวี่ และจากย่อหน้านี้ที่อ่านไปนะคะ ก็จะมีคำสำคัญคำว่าสภาพแวดล้อม นักเรียนและก็อาวี่ช่วยบอกความหมายของคำนี้หน่อยสิคะ หมายความว่าอะไร
ได้ครับ สภาพแวดล้อมจะหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆ ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมของที่นกเงือกอาศัยอยู่ ก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆ บริเวณที่นกเงือกอาศัยอยู่ครับ
เก่งมากค่ะอาวี่ นักเรียนก็ตอบได้ใช่ไหมคะ ทุกคนเก่งมากค่ะ ยังมีอีกหนึ่งย่อหน้านะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่นักเรียนและก็อาวี่จะได้ไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะ คำถามมีอยู่2คำถามค่ะ ถามว่า สัตว์และพืชชนิดอื่นๆดำรงชีวิตในบริเวณใดบ้าง และอีกคำถามหนึ่งนะคะ บริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่ มีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร จึงจะทำให้สัตว์และพืชดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ อาวี่อยากไปทำกิจกรรมเร็วๆแล้วครับ
ใจเย็นๆค่ะอาวี่ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะ นักเรียนและก็อาวี่ช่วยสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ด้วยตนเองได้ไหมคะ
ได้ครับ นกเงือกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า โดยใช้โพรงของต้นไม้ในป่า เป็นที่อยู่อาศัย หลบภัย วางไข่ และเลี้ยงลูกอ่อน กินผลไม้และสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหาร โดยสภาพแวดล้อม หรือสิ่งที่อยู่รอบๆบริเวณที่นกเงือกอาศัยอยู่ ต้องมีความเหมาะสม เพื่อให้นกเงือกดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ
เก่งมากค่ะอาวี่ นักเรียนสรุปได้เหมือนกับอาวี่ไหมคะ ถ้าสรุปได้แบบนี้ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ ครูขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคะว่า เราควรช่วยกันดูแลไม่ให้นกเงือกหมดไปจากป่านะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ นักเรียนและก็อาวี่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และพืชในบริเวณต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูพจน์และก็อาวี่จะเดินไปสำรวจป่ากันต่อนะคะ เผื่อเราจะเห็นนกเงือก แล้วก็สภาพแวดล้อมที่นกเงือกอาศัยอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ครูพจน์แล้วก็อาวี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
จบไปแล้วกับสื่อเรียนรู้ดีๆจากสสวท วันนี้เราเริ่มต้นกันที่บริเวณที่นกเงือกอาศัยอยู่ สัปดาห์ถัดไปเราจะไปศึกษาถึงแหล่งที่อยู่ของสัตว์ชนิดอื่นๆกันอีกนะคะ สำหรับการบ้านของนักเรียนวันนี้ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างจากกิจกรรมรู้หรือยัง ถ้านักเรียนดูตั้งแต่ต้นจนจบ นักเรียนจะตอบคำถามได้แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ